สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่น Minecraft กันนะครับ Minecraft เอาชีวิตรอด
อุ้ย sorry
ในโลก ธรรมดานะครับ
sorry sorry เออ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 
part แรก
no no
มาตัดต้นไม้ก่อน มานี่มานี่
ไหนไหนไหน
ไปตัดต้นอื่นดีจะมาตัดต้นเดียวกันทำไม ไปวะ
<laughs>
ตัดไปก่อน เสร็จละต้นหนึ่ง
ทำไมมันตัดช้าจังวะ
หาอยู่ตรงไหนดีเนี่ย หาทำเลดีๆ
อยากเจอหมู่บ้าน เอ็ม บี ซี ว่ะ
เอ้าครับอะไรวะเนี่ยโอ้ครับไม้อะไรวะเนี่ย
อยากเจอหมู่บ้าน เอ็น บี ซี ว่ะ
หาเอา
กี่การหานะ
อันดับแรกต้องครับ pickaxe ก่อน
กี่การหานะดอกปือ
ขุดหินก่อนอันดับแรก
น้ำนั้นโจ
ขุดหินก่อนอย่ามาแย่งเด้อ
เออ แป๊บขอไปหุดขินเหมือนกัน เฮ้ยทำไมอาหารลดเร็วจังวะ
ไม่รู้
คุณเปล่าเปล่า
ไม่ได้ปรับ
เออนี่ไงโต๊ะคาบใครไม่รู้แม่งคาบแม่งเลย กดคาบก็ไม่ได้โอ้โหโทรศัพท์ปรมาจารย์
<laughs>
อ่าโทรศัพท์เอออีก
ต้องรอมันไป ขุดไปก่อน
ทุบทิ้งแม่งเลยเอ้า ไม่กล้าทุบหานะด็อกเตอร์ ครับไม้ติ๊ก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 
ครับ pickaxe ครับขวานครับดาบก่อนอันดับแรกครับเตาเผาด้วยอ่ะ
ผมต้อง ผมต้องเอ้ยเอาเตาเผามาให้หน่อย
ครับไว้ละ
ขึ้นมาขึ้นมา
ไม่วางให้
อ้าว
ตัดไม้เพิ่มก่อนจะได้ไปลงถ้ำ
ขอลงถ้ำหน่อยนะ เพราะว่าฉันอยากได้เตาเผา
ลงถ้ำก่อน
นี่รอด้วยดิ
ตัดไม้แป๊บหนึ่ง จะไปหาลงถ้ำ
เอ้ย
โอ้ไม้ต้นใหญ่ขี้เกียจตัดอ่ะมันเยอะเกินไม่ตัดละตัดต้นขาวดีกว่า
ทำไมไม่ลงมอดไอ้ตัดไม้ที่เดียวขาดวะ
ขี้เกียจลง ไปใครจะไปถ้ำ
แป๊บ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 
วิ่งหาถ้ำปะ
ปะ
อาหารลดแล้วอะ
มีเนื้อหมูอยู่สามชิ้น
อยู่ตรงไหนวะเนี่ยมองไม่เห็นชื่อ ไหนวะ
นี่
ไหนเอ้า
นี่
ไป
ไหนมันไม่มีชื่อ
อืม ไปตามมาตามมา
เดี๋ยวแป๊บ แป๊บ อยู่เฮ้ยผีผี
ผีผี ผีทะเลผีทะเล
ผีดิบผีดิบ พอไปตัดต้นชูการ์เคนก่อน
อุ้ย อุ้ย โคตรแรง
ผีนี้มันต้องเอาสายสิญจน์มามัด
ไม่ต้อง
เพราะมันก็คือผี
ใช่ เพราะมันก็คือผี
มันก็ต้องเอานั้นมามัด สายสิญจน์ อ้าว
หาวิ่งหาทำปะ
พี่คิมหาย
อยู่นี่
ไหน เออนี่ไง
ตามมา
Go go come on come on fire baby copy เขามามั่วเลย ก็เอออุ้ยขนไก่เอาไปทำอะไรนะอุ้ยหมูหมูหมู
เอา
เอ้ย
ตายเด้อ
เอาฆ่าด้วยเหรอลูกหมูเนี่ย
เอ้ยอย่าปิด พี วี พี ก่อน
โอ้ยเราต้อง
Attack Player
อาหารก็ต้องกินดิบๆไม่มีเตาเผา ไก่ขอไก่แล้วกัน
โอเค ปรับปิด Attack Player แล้ว
คืออะไร
ตีกันไม่ได้แล้วตอนนี้
โอเคได้
อยากลอง
ไม่ไม่
มาลองตีดู
ไหน
ไม่ตีไม่ได้ละปะ
หิวข้าว
หรือเดี๋ยวหาแกะตามทางย่างกินเลยแหละ โอ้โห
ยังไง
อาหารลดโคตรไว วิ่งไม่พอนาทีลด โอ้สองหลอด
นุกสองหลอดแล้วเนี่ย
เวอร์ อะไรวะ
โคตรเวอร์ ลูกหลอดที่สามครึ่งหนึ่งแล้วนี่
เอ้าเหมือนกันนี่ เจอวัวโคตรเยอะเลย
นี่ข้าข้าขอกินด้วยดิ เอาไปย่างเป็นสเต็กสเต็กหมู อยากไปกินไก่ เค เอฟ ซี ว่ะ
หาไก่เอา
เฮ้ย หมูหาย
ขึ้น ขึ้นมาอยู่บนต้นไม้ไหม
ไอหมู มึงมานี่
ขึ้นมาอยู่บนต้นไม้ไหม
สร้างบ้านบนต้นไม้เฮ้ยหมูทำไมมันยากตายจังอุ้ย
เอ้ยเจอหมู เจอหมู กำลังหิวเลย อยู่ไหน
เออเนี่ย ไหนคุณรู้นั่นไงผมเห็นคุณแล้ว
ตามมาเด้อ เจอเจอถ้ำ เจอถ้ำ มามาตามมา เฮ้ย เจอเหล็ก เจอเหล็ก
เอ้ยมันมืดมากเลยตอนนี้
มายัง
กำลังเดินไป
อยู่ไหนเนี่ยไม่เห็นชื่อ
นี่ไงเห็นน้ำ เห็นน้ำคุณลุงแล้ว
โอ้ แป๊บหนึ่ง
วางตะเภาให้หน่อยหิวข้าว เดี๋ยวครับของ โกขอย่างไก่นะ หิวข้าว
อุ้ย ลากได้อย่างนี้เลยเหรอ เพิ่งรู้
ฮะ
มันลากได้อย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
เออน่าจะใช่ เอ้ยหิวข้าวได้กินแล้วโว้ย อุ้ยอ่ะ
เอา ลากได้อย่างนี้ด้วย
คราฟไอ้ที่คราฟให้หน่อยดิ คราฟเองก็ได้
เดี๋ยวจำไม่ได้แล้วมันลากยังไงวะจำไม่ได้
เฮ้ยคราฟไม้สติ๊กไม่ได้ ทานทานทานอยู่บ้านอ่าน
อ๋อรู้ละ
ทานทาน
โอ้ยไม้เต็มกระเป๋า
ที่ต้องจุดฟืนจุดฟืน
เออเผาเลยเออเผาเลยเผาเผานิ้วเนื้อวัวดีกว่า
เจอเหล็กมาหนึ่งก้อน
เจอเหมือนกัน
นี่
ไหนเฮ้ย ได้มาสองก้อนแล้วตอนนี้ ขอขุดทำเตาเผาเพิ่มก่อนเอาไว้เผาไม้ จะได้ทำเป็นไฟลงไปสำรวจถ้ำได้
โอ้ย ตอนนี้มืดมากเลย
ตอนนี้มันมืดแล้ว
ต้องเติมฟืนเรื่อยๆ เอ้ยนี่ลืมอาหารคุณคิมนี่หว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกินเนื้อก่อน
คุณคิมผมเอาอาหารคุณมา
เอาขอ
อ่ะเดี๋ยวเราให้กลับคืน แป๊บ เฮ้ย ไอ้มันมันเผลอกดนึกไก่ ตัวจับมันแหลก นี่นะวางไว้ตรงนี้
อืม เดี๋ยวดูก่อนมาปรับเป็นระดับอะไร normal
ผมขอสองชิ้น
โยนมา
นั่นไงผมโยนไว้ให้ตรงนั้น
ตรงไหน
นั่นน่ะ
นี่ไงได้มาแล้ว ระวังซอมบี้โดดลงมาในถ้ำนะ ลงไปหาเหล็กเพิ่มก่อน ขอเหล็กหรือถ่านเอ้ยเจอถ่านโคตรเยอะเลย
เออ
ไม่ต้องเผาถ่านละ
เออเออ
อะไร
ไม่ต้องเผาแล้วปะใช่ปะ
เออไม่ต้องเผาละ
เออไม่ต้องเผาก็ไม่ต้องเผาอุ้ยมันมืดมากเลยเจอเลย บ้าเปล่า
ขุดไป
ขุดแล้วก็ขุดขุดขุด
เฮ้ยเจอลาพีส
คืออะไร
ลาพีสที่ปกติมันอยู่ลึกแต่ว่าอัปเดตใหม่มันทำให้อยู่โคตรตื้นเลย หาง่ายอย่างกระทานเนี่ย
หาอย่าง
แร่สีเนี่ย โอ้ยเอาขุดได้พี่เอ็กหินขุดได้ด้วยเหรอวะ
เอา
อืม
ก็เพิ่งรู้ว่านะ
โอเคได้ละ
เอ้ยบ้านม่วง
ใครมีใครเอาถ่านไหม
ผมเอาผมเอา
มาเอามาเอามาวิ่งมาเอา
จะเอาไปครับไฟ
ขุดเอาเองเนี่ยทั้งนั้นอ่ะข้างบนเห็นไหม
ไหน
นะ เห็นไหม
ไหนวะ
นี่นี่ตรงนี้นี่นี่
เออเห็นแล้ว คุณไม่ได้อีกยังกูได้แล้ว ไป let's go
วาชูเปโด
Oh, I wish you boy
<laughs> ร้องโคตรมั่ว
ชูเวดาบิดูจูบาดิบาดิดูบาซุมเบฮาขาดไม่ได้อีกว่าซุมเบฮา
ข้างนอกมีอะไรบ้างเนี่ยออกมาดูก่อน
เอ้าคุณปักไฟตอนไหนอะซาร่าเช้ายังวะอุ้ยมืดอยู่ ระวังด้วยนะคุณคิม
มันไม่เช้าไวขนาดนั้นหรอก
เออก็นึกว่ามันเช้าอะสิบวิเช้า
ไวเกิน
สองนาทีหรือเปล่าเช้า
เบอร์
ใช่ไหม
ใช่ <laughs>
ผมต้องการหินมากเลย ขอขุดหินนะ
แน่
เดี๋ยวนะ ทำมันซับซ้อนกันมากเลย เฮ้ยได้เสียง skeleton
มันอยู่แถวนี้
เดี๋ยวผมขอออกเหล็กก่อน เหล็กอัน
มันมันไม่มีเหล็กให้แล้วอะเหล็กหมดละ
เหล็กอันเดียวไปทำอะไรได้วะ
เฮ้ยเจอผี
ฆ่ามันฆ่ามัน สู้
โอ้ย
สู้
อืมนี่ไง
บาย สู้สู้นะคุณคิม
นี่ไง
สู้สู้สู้ตายสู้สู้สู้ได้กายไว้ตู้
อืม
เฮ้ยผมครับชุดเกาะได้แล้ว
รถเกาะอะไร
เอาเป้าโล
ครับเลยโล่ของดีเฮ้ยเจอถ้ำ ถ้ำใหญ่ด้วยอ้าวลงมาเลย เอ้า เฮ้อ แม่งเอ้ยตกใจหมด
อ๋อได้ชุดเกาะมาเรียบร้อย
นึกว่าจะตายโอ้เจอ
อู้ซาร่า
ของ เฮ้ย
ตาย
แม่งเอ้ยตกใจหมด
คุณตายแล้วเหรอ
แล้วทางไปทางแล้วไปทางไหนวะเนี่ย
ชื่อก็ไม่มีด้วย
พอจำได้อยู่ เดี๋ยวเดินกลับไป
โอ้ creeper แม่งทำไมมันจังไรจัง
แม่งตัวแรกมานึกว่าหมดแล้ว แล้วมันก็มาอีกตัวหนึ่ง
โอ้ยหามเอ้ย creeper เอ้ย
skeleton ก็มีตรงนี้โอ้
คุณมีโล่ยัง
น่ากลัว ไปก่อนไปก่อนกำลังกลับไป
โอ้ยผมอยากเจอเหล็ก
ลุงยีคาบโลมาก่อนก็ดี
โอ้โหโล่ทำไมมันเคียงจังวะ มองไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นเลย
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วกลับกลับมาละกลับมาละ
แต่ โอเค
เมื่อกี้วิ่งไปทางไหนโอ้ทางนี้นี่ไงทางที่ตาย วิ่งมาเจอพอดีเลยกลับมาเอาของ
เอาของเลย
Creeper แม่งอยู่ดีๆก็มาจากข้างหลังแล้วมาโดน โดนมันระเบิดตายโอ้
ผม ผมจะกลับบ้านก่อนนะ
กลับเลย
เออ
เอา เอาของยังอยู่ครบ
ว่าซุมเบฮะ เขียงโลวะเก็บโลไว้ว่าวะ
เอามาวะขอใช้
เอาไหน ไปวะ ลงเอา
อยู่นี่
โคตรเคียงเลย
โลกของดีแต่มันเคือง
นี่ ใช้นี่ถูกวิธีว่า
เจอไก่ หุ้ย skeleton ยิง หนีก่อนหนีก่อน
ฟีกอดไฟพี่
มาละ มีแกะยืนมองอะไรข้างบนอะ
ไหน เอาโล่มา
แกะยืนมอง แกะยืนมองอะไร
เอาโล่ไป
แกะยืนมองอะไรอืม
ได้โล่ยัง
ได้ละ
ไปเลย ฉันขี้เกียจไป
เอาไปสำรวจข้างนอกก่อน
อู้เจอแกะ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 เฮ้ยตอนไหนจะเช้าอยาก
เฮ้ยวัว
อยากขึ้นไปตัดไม้แล้ว ผมกลัวซอมบี้ผมเลยไม่ขึ้นไป เช้าหรือยังเนี่ย
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละท้องฟ้าเริ่มสว่างละ
โอเคเราจะขึ้นไปกันเลย ตอนนี้ตีห้าอยู่
น่าจะใช่
เดี๋ยวผมไปหาคุณ
ตามมาทางนี้มาทางนี้
ผมกำลังไป
โอ้ทั้ง creeper ทั้ง skeleton โอ้โห สุดยอดมาก
อู้ เฮ้ยผมกลัวผมกลัว
โอ้ย
กลัวมากเลยซาร่าอู้
โอ้ย
เอ้ยมันมาข้างหลังเจ็บมากเลย
creeper ระเบิดดิ เออ ไม่โดน damage
เช้าแล้ว
นี่ไง นี่ไง
yes
อยู่ไหนวิ่งมาหาหน่อย
เย็นนี้สุด
เห็นชื่อไหมเนี่ย
เห็นกำลังวิ่งไป
เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ ได้ขนแกะมาสี่อันละ จะได้นอนละทีหลัง
เออเออ เออ
มา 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 มา
อะไรกัดหลัง
ไม่รู้ เฮ้ย ถ้ำเปล่าวะ ไม่ใช่
นี่ขนแกะอีก
เอ้ย เจอแกะอีกหนึ่งตัว
นี่ผมก็เจออีกหนึ่งตัว เอา เอา pickaxe ตีตีตีหัวแม่งเลย
เอ้ย เจออีกตัวหนึ่ง เอาแกะน้อย ปล่อยมัน
ครบ
วิ่งตามมาเห็นชื่อไหมเนี่ย
เห็นอยู่ครบแล้วมันคิม
วิ่งตามมาจะพาไปเขา เห็นเขา
ครบแล้วพี่
ตามมาตามมาตามมา
แล้วอุ้ยแกะตัวน้อย ปล่อยนะ ปล่อยเป้า
ปล่อยปล่อยปล่อยมันไปเลย
เห็นมันไม่มีทางสู้เลยจะฆ่ามัน
อะไรเนี่ย ทำไมเจอแต่ที่ที่มันจะเหมือนจะเป็นถ้ำแต่มันก็ไม่ใช่ถ้ำ
แล้วจำบ้านเกิดดิ
อยู่ไหนเนี่ย
กำลังวิ่งไป เจอชื่ออยู่ เจอหมูอูดอูด
เฮ้ยข้างหลังนี่โอ้โหเอาเอาเรียบร้อยตาย
อ้าว
ล่วงเลย
แล้วผมจะไปหาคุณได้ไงวัดไปหาแม่งเลย
ขออนุญาตใช้คำสั่ง
วัดไปหาเหรอ
ใช่
จุกจูดูดูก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 ู
ขออนุญาตนะครับ
เกียดเดินไปหา
มันจำทางไม่ได้ครับ ต้องการของคืน
ในคำสั่ง
อ้าว teleport ไปก็ไม่ได้
วับเลย
เพราะว่าไม่ได้ตั้งชื่อ
พี่ได้พี่เป็นตั้งชื่อ
ม้วงฮะ
โอ้ตั้งชื่อตั้งยังไงก็ไม่รู้ แล้วให้หนูไปหาพี่คิมได้ปะ
อยากกลับไปเอาของคืนเนี่ย
มีอะไรบ้าง
เดี๋ยวเราขอกลับไปทางเดิมดูก่อนเผื่อเจอ
ไม่เจอก็
มันเป็นเขาสูงๆใช่ไหม
ใช่
จะลองไปหาดูก่อน
ผมอยากกลับบ้าน
น่าจะเป็นทางนั้นนะ
เดี๋ยวไปทำสัญลักษณ์ข้างบนไว้ให้
โอเค
โอ้ยทำไมเขานี่มันชันจังเลยนี่หิวข้าวมั้งท้องร้องไม่ถึงได้ไหมครับใครสอนว่าเอาพี่แก๊สขุดดินโอ้ย
อันนี้ไงกลับมาทำเดิม
แล้วเจอตรงเดิมไหม
เหมือนจะเริ่มเข้าใกล้ที่เดิมละ
ฮัลโหลนี่มาคิมไปตายตรงไหนตรงนั้นเหรอ
อืม
บนนู้นเหรอ
อืม มันตกลงไป มันเป็นเหว
ไม่มีอะไรทองลงวะ
ไม่รู้
เพิ่งเงินเขาเกียรติ พี อาร์ ไปเมื่อกี้ทองลงอยู่เลย
ทางไหนวะ อ๋อ เจอละ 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 ทางนี้โดน creeper ระเบิดจำได้ โอเค เริ่มเข้าใกล้แล้ว
เฮ้ยเจอเหล็กเจอเหล็ก
ขูด ขูด
สามก้อนหรือเปล่า
มันจะเจอละ ทางนี้ เออ ใช่ เห็นละ ถึงละ มาละ กำลังไป
หุยสี่ก้อนอุ้ยมันลึกเข้าไปข้างในอีก
กดเอา
ทำไมตื่นเต้นวะเจอเหล็ก
ต้องเจอเพชรดีถึงตื่นเต้น
เออเอ้ามันลึกเข้าไปอีกมันเข้ม
ได้ละ
เฮ้ยมันเป็นถ้ำ
อยู่ตรงไหนเนี่ยมองชื่อไม่เห็นนะเนี่ย
ไม่ใช่
เจอเหล็กเหมือนกันนี่
ทำไมมันเยอะจังเลย
ถ้ำนี้เหล็กเยอะมาก อยู่ตรงไหนมากลับมาที่เดิมแล้วเนี่ย เห็นไหมเห็นชื่อยัง
เห็นแล้ว
มาหาหน่อย
นี่ เล็กๆนี่
ไหน
นี่
เอาอยู่ข้างบนนะลงมาลงมา
นี่นี่ไงเหว
ดูลงไปลงมาระวังตายด้วย
ว้าเสียดายของ
ถ้าไม่กล้าก็ไม่ต้องลง
ไหนนี่เราเหวมันอุ้ย มันมีทางลงอยู่
มันมี
เดี๋ยวผมจะลงไปนะ เราต้องค่อยๆย่องไป
โอ้ยเจอเหล็กเจอเหล็กเจอเหล็ก
ทำไมเหล็กมันเยอะจังเลย
เสียงเกมโคตรน่ากลัว
นี่ไงทางลง
อย่างกับเกมผี เจอน้ำด้วยโดดลงน้ำเลยเปล่าวะ
เมื่อกี้มันก็อยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอ
ไหนอยู่ไหน
เนี่ยลงมาแล้ว
ไหนวะ
มันมีทางลงอยู่ไหนชื่อวะ
เห็นมองหาชื่อ
โอ้แล้วไง
เห็นมา
เฮ้ยเจอฐาน
อ๋อเห็นแล้วแล้วแล้วมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
ทานทานมันน้องขายทานซื้อทานบ่หนอ
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
แป๊บแป๊บแป๊บขอคุณกู ทานทานทาน น้องเคยเห็นถ่านมาหลายปีแล้ว อุ้ย เสียวจังเลย
มาเร็ว นี่โดดลงมาให้ได้ไม่มืด
มันมืดบ่
ลงมาลงมาลงมา
อุ้ยเสียวอ่ะ
ไหวเปล่าไหวเปล่า
ไม่รู้
ลงมาเลย ลงได้
เฮ้ยตาย
อ้าว
อ้าว ของหา
ใช้คำสั่งมาใช้คำสั่งมาถ้าขี้เกียจเดิน
ใช้คำสั่งไม่เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวปรับให้ใช้คำสั่งได้
อืม แล้วของหนูอ่ะ
เออนั่นแหละอยู่ตรงนั้นไง
ก็ไม่ใช้คำสั่งตั้งแต่เมื่อกี้เนาะ
อ๋อ
ได้แล้ว ตรงนี้
อ่ะแล้วก็ teleport ไม่ใช่นั่น
ตรงนี้ ตรงนี้
ไม่เกี่ยวกับอันนี้เลย
ไม่มีหรอ
รอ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 มันแหลกมันค้างเก็บของเลยบ่วะ
อ่ะตรงไหน
รอแล้วก็กดเลย
ตรงนี้
อืม มาละอ่ะไปเก็บของ
ไหนของ
เห็นไหมน่ะ
มันหายไปบางส่วนนะเนี่ย
มันลงไปข้างล่างไงโคตรลึกเลย ลงไปไหมล่ะ
อ้าว ตกน้ำด้วย
โอเค
บัด
รอด
บัดเด็น เฮ้ยลาวาลาวา
อย่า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 
เฮ้ยเดี๋ยวขอกลับไปเอาเหล็กกับคืนก่อนเสียดายเหล็กว่ะ
เสียดายก็กลับไปเอา
โอ้ยลาวา อ้าวกลัวลาวาจังเลย
ข้างล่างนี้มีโอกาสมีเพชรนะ มี มีโอกาส
เดี๋ยวผมจะทำที่อันนั้น
เคยเจอเพชรในจุดแบบนี้เยอะมาก
เหรอ
ทำเตาเผาเผาเหล็กทำ pickaxe ก่อนไหม โอ้ยหมดกาด
อือ อือ
อะไรอีก เฮ้ยอะไรบนฟ้า
อุ้ยตายตาย
อู้ มันจะไปโดนลาวาทำไม เอา teleport มาหา ไปเอาของตัวเองไป
เอ้า
ลงน้ำลงน้ำลงน้ำ
นะ ขี้เกียจ teleport แล้ว
คือต้องอุดลาวาใช่ไหม
ไปอุดลาวาให้หน่อยดิ
อุดละว่ามาเลย
แป๊บ โอเค แล้วของหายไปไหนหมด
โอ้ยเกือบตาย
ถ้ามากินตายนี่มาหา
ไม่
ผมไม่ได้อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ต้องเดินมาเอง ของหายหมดเลย
ตัวลาวาเผาอะเฮ้ย โดนอะไร
อะไร
เมื่อกี้โดนอะไรตี
ผม
อย่าครับอย่าเอ้ย
อ๋อ มันตีเข้าแล้วเหรอ
ลืมปรับกลับคืน ปิด Attack Player ปิด
อืมตีกันไม่เข้าเลย
เรียบร้อย
ใช่ แล้วของหายหมดอ่ะ จะทำอะไรหามาหากินวะ
มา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 
เฮ้ยเจอทอง ผมเจอทอง
นั่นแหละทองของกาก
อ้าว
โอ้ยคลิปยาวยี่สิบนาทีแล้ว
วิ
พอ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 
วิเล่นให้เป็นชั่วโมงเลย
พื้นที่โทรศัพท์ไม่พอ
อืม พอแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้า part สอง
แล้วหมดอะไรเลย
ปิดละอ๋อยังไม่ปิด